สวัสดีค่ะนิก
GFPT เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะนัก ค่ะอ่า GFPT นะคะก็มีการ preview นะคะเราก็มีมุมมองเป็นบวกต่อแนวโน้มกำไรไตรมาสหนึ่งที่จะออกมานะคะโดยที่คาดกำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะเติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เติบโต สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะหลักๆมาจาก สี่ ประเด็นนะคะก็คือปริมาณการส่งออกไก่เนี่ยเพิ่มขึ้นทั้ง year on year Q on Q แล้วก็ราคาไก่ในประเทศนะคะตอนนี้ราคาดีมากอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลก็เพิ่มขึ้นทั้ง year on year Q on Q เช่นกันนะคะแล้วก็ปัจจัยที่สามนะคะตัว gross profit margin เนี่ยเราก็มองว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าปริมาณส่งออกไก่นะคะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าการส่งออกไก่เนี่ย margin ดีนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าตัวต้นทุนการเลี้ยงเนี่ยลดลงนะทั้งข้าวโพดแล้วก็ตัว soybean เนี่ยลดลงนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งค่ะสุดท้ายคือส่วนแบ่งกำไรจากตัว แมคคี แล้วก็ จี เอฟ เอ็น ค่ะเรามองว่าจะดีขึ้นทั้ง year on year Q on Q นะคะก็มาจากตัวส่งออกแล้วก็โครงไก่ที่ราคาดีขึ้นสำหรับ outlook ไตรมาสสองนะคะเรามองว่ากำไรปกติเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทั้ง year on year นะคะแล้วก็ปริมาณการส่งออกมาจากดีขึ้นนะคะแล้วก็ต้นทุนลดลงแต่ว่าเรามองว่าจะทรงตัว Q on Q เนื่องจากว่าภาพของไตรมาสสองเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งนะคะโดยภาพรวมนะคะเราก็คาดกำไรปกติของปีสองสี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านค่ะเติบโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากปีที่แล้วโดยเหตุผลที่เรียนไปข้างต้นนะคะก็ยังคงคำแนะนำ buy ค่ะ target price อยู่ที่ สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ก็เลือกเป็น top pick ของกลุ่มนะคะคู่กับตัว ที ยู ค่ะ